เย็นเพื่อนค่อยๆเล็งค่อยๆเล็ง อืมอันนี้เป็นฝีมือนะเชิงครับเข้าเป้าเปล่าดูดิ
เข้าบอกไหม
เข้าเป้าเปล่า
เข้า
นี่ถ่ายวิดีโอนะ
เข้าอะไรนะหก
เข้ารูไหนอะ
เข้าหกมันเม็ดนึง
หกเม็ดหนึ่งอีกอันเข้าดำป่ะ
อ๋อ โอเคใช้ได้พรุ่งนี้จัดเลยไปซื้อเลยหนึ่งกระบอก
ดำไปไหนไม่รู้
ได้
<laughs> อันนี้ฝ่ายสนับสนุน ว่าไงเพื่อน มันไม่คือนะกับเราเนี่ยมันต้องสนุกว่ะ
เหรอ
เม็ดสองไอ้เม็ดแรกเม็ดแรกอยู่เม็ดสองอยู่
เหรอ
เออตอนนี้
อ๋อนี่ของนเบียร์นี่เขาเรียกปืนอะไรเบียร์ไทเกอร์อ่า รูทรูทเกอร์
ต้องศึกษาอีกนาน
เออใครไม่หรอก
อือหือไอตัวเมื่อกี้อะไรตัวเมื่อกี้ที่ยิงอะไร
ตัวนี้เข้าเป้าดีกว่าเนอะ
ห้านิ้วอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรสิบเอ็ดใช่ไหม
เอออันนี้สิบเอ็ด
อ๋อที่สิบเอ็ดมมใช่ไหมใช่ป่ะ
แม่นแม่นแม่นแต่
มีกี่กระบอกเนี่ยของไผ่อะ
ตัวมันค้างเลย
โอ้โหสองบอก เขาไม่ใช่ข้าวหลามหนองมนครับ
เออเสียนะไอ้ผัดกันบ้างเร็ว